แบบหัวดาวสุดๆอะ ตีเมื่อกี้ ยิงเสร็จล้ม ก็ไม่แปลกใจ ยิงเสร็จล้ม เอ้า อะไร <laughs> ยิงเสร็จ เอ้า ทำไมมึงยังล้มอีก ไอ้สัตว์มันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
Please head towards
เอาจริงเลยนะ เอาจริงตั้งแต่เริ่มเลย
Wine Barrel Mountain.
ใครใครตายก่อนตุ๊ดเลยนะ
พี่ก็ตุ๊ดแหละ
สองสองสองรอบละ ชีพไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวปีนี้จะเลิกกินเลแล้วนะ
ปีนี้
เดี๋ยวปีหน้ากินใหม่ <laughs> กิน
ก็อีกกี่วัน
อีกสี่วัน ปีนี้เลิกกินเลแล้ว กำลังจะเข้า มาลงตรงไหนกันนะ เฮ้ย โผล่ตรงเราด้วยอ๋อ ไปที่อาบน้ำเทพที่
Number two, leave the team.
เอาจริงนะ กันใช่ไหมที่รัก ใช่เหรอต้องใช่แล้วล่ะ เนี่ยไอ้สัตว์กูอยู่คนเดียวเลยแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วกูล้มอะไรวะงงยิ่งหาย โง่ขนาดนี้ นี่ปืนหัวดอมาก เรากลัวละปืนดีๆให้สักกระบอกได้ไหม
First blood. Double kill.
โอ้แล้ว เต่าบิน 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 เต่าเต่าเต่าบิน ฮะ เอ้า เก็บการ์ดอะไรของกูเนี่ย เอ้ย มั่วแล้ว มั่วแล้ว ถึงพื้นแล้วเหรอ ไอ้โด
ไม่รู้อ่ะ
อืม ไอ้บอทแกอิจฉาฉันละสิ ปีนสิวะ
Triple kill.
พีจี
Wow! You became the new elimination leader.
มันบั๊กเสียงมันบั๊ก อืมไปเลยไหม พี่ไปเต้นลำกินกันไป
只有我最摇滚，只有我最摇滚。只有我最摇滚，只有我最摇滚。
เอ้ยมันอยู่บนหัวหนูเห็นปะ
ไม่เห็น อะไรอะอะไรกัน อ๋อ ไม่ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ วงแบบเฮ้ยเธอ เธอ
Marking target location.
บินบินบิน ไอ้ยคนมันอะ ไม่ยิงชาร์จ
Spot an enemy. Rampage! Spot an enemy.
อะ ในเมืองในดมน้ำ มีหนึ่งที่
Spot an enemy. Spot an enemy.
ตาย
Unstoppable!
แอบเนียนมาก เธอเอายาอีกไหม เธอ มามา คนละครึ่งคนละครึ่ง ศพมันมีแค่เนี้ย เออมีแค่นี้เอง ยาน้ำมีสามขวดเอาปะ ยาเนี้ย
ยาแยะ
<laughs> มันเห็นมันกองอยู่อะยาใหญ่ แบ่งวงละ วงมาแล้ว
Marks, level three body armor. Negative.
เดี๋ยวขึ้นไปดูหมวกสามเอทีเอสไปไปนะ ว้าไปนะ วงจบฝั่งเราอะเธอ ข้ามไปดูก่อนข้ามไปดูก่อนข้ามไปดูก่อน เผื่อไม่มีใครเอามาเล่น แต่ว่าไกลไปปะวะ
只有我最摇滚，摇摇滚，只有我最摇滚。
โอ้ ยู เอฟ โอ อีกแล้ววะ เธออันนี้สองอันวะ เธอคนละอันเลย ใช้แค่เดินทางอย่างเดียว หรอ นะเราไปก่อนนะ เอาไว้แค่ขี่แบบเดินทางเฉย ไม่เหลือห้าแล้วว่ะ ยังไม่ได้ยิงใครเลย ไม่เป็นไรหรอก มันน่าจะเหลือเยอะอยู่อะ
只有我最摇滚，摇摇滚，只有我最摇滚。
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยยูโฟ ยูโฟอยู่บนฟ้า แต่เราขึ้นไม่ได้ เราขึ้นไม่ได้ไง
มันต้องกระโดดกระโดดออก
เออมันขึ้นไม่ได้ไม่ไม่ถึง นู่นเราเราไปดูตรง airdrop นะ คนห้าเหลือเศษหนึ่ง บินดูขอบก่อน น่ะเห็นไหม
ดอก
เห็นไหมเห็นไหม เราเราจอดยิงที่บ้านหมู่บ้านนะ เราจอดละ
แม่เหรอ
Spot an enemy. Godlike. Spot an enemy.
ปั๊มยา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 ในนั้นแหละ เห็นเห็น มันอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ได้แล้วเขาเลย
น่าจะได้น่าจะได้อยู่เดี๋ยว ดู
Marking target location.
เห็นแล้วละ ลงสองนัดละ
只有我最摇滚，摇摇滚，只有我最摇滚。
บินไปยิงได้ยิน เธอเอาให้หลอนเลยเธอบิน
Spot an enemy.
มาเอาให้มันหลอนเลย แล้วแกจะทำยังไงวะ ขึ้นมายัง เอาให้มันหลอนเลย แค่เธอแล้วแล้วพอนี่แล้วเธอก็เปลี่ยนเป็นโหมด คนนั่งแล้วเธอก็ยิง ฮัลโหล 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 ไปเปล่าไปด้วยเปล่าไปด้วยเปล่าไปด้วยเปล่า ฮัลโหล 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 นี่อยู่กับเราเนี่ยเนี่ยนะ
Spot an enemy.
มันอยู่ในบ้านเนี่ย สาม สองหนึ่งพอพอประกายมาเข้าบ้านเลยชั้นสอง ไม่ได้หรอ
You became the new eliminate.
เออเราเห็นเธอกระตุก เราก็กระตุกเหมือนกัน เธอต้องดูเราบินเงี้ย